วันนี้อ่านหนังสือไปประมาณ 10 นาทีนะครับ อ่านที่โรงเรียน อ่านที่โรงเรียน เป็นการอ่านเฉยๆ แต่ว่าไม่มีการจดบันทึกใดๆนะครับผม อ่านประมาณสัก เดี๋ยวดูนิดนึงนะ อ่านในเรื่องของ ROE 1 2 3 4อ่านประมาณ 4 หน้า <laughs> อ่านได้ประมาณ 4 หน้า ใช้เวลาประมาณสักไม่ถึง 10 นาที น่าจะประมาณ 5 นาที ใช่ครับ ประมาณ 5 นาที สรุปก็คือวันนี้อ่านหนังสือได้แค่ 5 นาทีจากที่ต้องอ่าน 1 ชั่วโมงนะ โอเคนะครับ ต้องปรับปรุง เราจะต้องปรับปรุง เราจะต้องตื่นเช้าให้มากขึ้น เราจะต้องตื่นเช้าให้ได้ นี่คือ commitment ของเราครับผม สัญญาว่าผมจะตื่นเช้า สัญญาว่าผมจะมา decoration ตอนเช้า สัญญาว่าผมจะนั่งสมาธิตอนเช้า สัญญาว่าผมจะตื่นนอนตั้งแต่เช้า สัญญาว่าผมจะอ่านหนังสือตั้งแต่เช้า เพื่อที่จะได้เสร็จสิ้นในวันนั้น แล้วก็ในเวลาช่วงเย็นจะได้ใช้เวลาในส่วนอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทำภาพให้คุณแม่ ก็เราก็จะได้บรรลุเป้าหมายที่ 18,000 บาทต่อเดือน 18,000 บาทต่อเดือน หมายความว่าต้อง 1 เดือนเนี่ยต้องทำประมาณ 180 ภาพ 180 คูณ 1 คูณ 100 ได้ประมาณราวๆสัก 18,000 พอดี ก็คือ 180 คูณ 100 ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องเอา 180 เนี่ยมาหารด้วย 30 เราก็จะได้ออกมา หาร 30 ใช่ไหม ก็ 6 38 พอดี นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำวันละ 6 วันละ 6 แผ่น เราจะได้เงินเดือนประมาณ 18,000 บาท โอเค ออมเดือนละ 18,000 บาท นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำภาพให้ได้วันละ 6 ภาพ โอเค สัญญาว่าจะทำภาพให้ได้วันละ 6 ภาพ ภาพคำคม ทำคลิปวิดีโออะไรก็แล้วแต่ สัญญาว่าจะทำให้ได้วันละ 6 ภาพ ในตอนเย็น ในทุกๆเย็นของทุกๆวัน สัญญา แล้วก็จะทำให้ไวด้วย 1 ชั่วโมงเนี่ยควรจะได้สัก 3 ภาพ 2 ชั่วโมงก็คือสัก 6 ภาพ หรือถ้าเร็วกว่านั้นก็ได้ก็ยิ่งดี ก็คือ 1 ชั่วโมงเอาไปเลย 6 ภาพ 1 ชั่วโมง 6 ภาพ โอเคไหม 1 ชั่วโมง 6 ภาพ 1 ชั่วโมง 6 ภาพ ท่องเอาไว้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อ่านหนังสือแล้วนะ วันนี้อ่านแค่ <laughs> อ่านไป 5-6 นาทีแค่นั้นเอง ก็ต้อง ฉันเป็นคนดี คนเก่ง คนสำเร็จ คนร่ำรวย ฉันมีวินัย ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันมีวินัย และฉันก็มีความรู้ เย้ ขอบคุณครับ